สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าภารกิจยึดครองโรงเรียนนะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับสำหรับรูปแบบของกิจกรรมนะจะเป็นรูปแบบของการหาการ์ดนั่นเองนะครับ สมมติคุณเก็บครบการ์ดที่กำหนดเก็บการ์ดครบจำนวนที่กำหนดนะครับคุณจะสามารถเลือกรับหนึ่ง skin ไปได้เลยนะครับได้แก่ skin ของ Violet skin ของอารัม skin ของเซฟิต เยน่าแล้วก็ skin ของอิกกี้นั่นเองนะครับสามารถเลือกรับไปได้เลยนะครับซึ่ง skin เนี่ยคาดว่านะครับเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับสำหรับ skin ของอิกกี้นะฮะสำหรับรูปแบบของกิจกรรมนะจะเป็นรูปแบบของการนะครับนี่คุณสามารถทำกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับสมมติคุณทำครบเสร็จแล้วนะครับคุณจะได้แบบว่าจำนวนการเปิดนะซึ่งจำนวนการเปิดสามารถมากดเปิดการ์ดได้นะครับสมมติคุณเปิดการ์ดแล้วเนี่ยมันจะสุ่ม1 skin เอ้ย1การ์ดให้คุณนะครับสมมติคุณเก็บครบ12การ์ดเนี่ยก็จะได้ skin ไปเนาะส่วนการ์ดพวกเนี้ย นะครับเราสามารถเปิดได้เนาะพอถึงวันที่กำหนดเนี่ยมันจะมีแบบเนี่ยแต่ละการ์ดวันที่14มีเพิ่มมาอีก4การ์ดวันที่17เพิ่มมาอีก4การ์ดประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่รับรางวัลไม่ได้อย่าลืมลบของในคลังด้วยนะครับจะสามารถรับได้ตามปกตินั่นเองนะครับส่วน skin นี้มีชื่อว่ากากูเซ คืออะไรอ่ะกากูเซอ่ะคืออะไรผมอ่านไม่ออกทุกคน กากูเซคืออะไรอ่ะ ผมมาดูดีกว่า เป็น skin ระดับ limited จริงด้วยทุกคนนะฮะเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะครับแล้วก็เราไม่แน่ใจนะครับว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับแต่ทาง Garena RoV นะครับบอกมาแล้วนะครับว่าน้องคือผู้ชายนะครับแต่ว่า โอ้โห ผู้ชายแน่นะวิ อันนี้คือผู้ชายเหรอเนี่ย อันนี้คือผู้ชายใช่ไหม เนี่ยนะผู้ชาย โหหน้าอย่างหวานทุกคน ไอ้เหี้ยโอ้โหประมาณนี้ทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครดูจบพิมพ์มาหน่อยนะครับว่า99แล้วกันนะครับเนี่ยมานี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับใครสงสัยอะไรก็สามารถทักมาถามได้นะส่วนวันนี้เนี่ยผมจะลงพร้อมกันนะครับลงแบบว่าประมาณ 3-4 คลิป 3 คลิป นะทุกคนนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ไม่ต้องดูละเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสะสมการได้ถึงกำหนดที่กำหนดโอเคทุกคนสามารถปิดคลิปไปได้เลยนะครับแล้วก็ ผมจะ เล่นโหมด 1-1 แล้วกันนะผมรู้สึกไม่ไหวแล้ว ผมแพ้โหมด 1-1 โคตรบ่อยเลยผมอย่างร้อนทุกคน อย่างร้อนน่ะ ต่อไปนี้ผมจะเล่นแวนแบบ forever แล้วผมเบื่อมากเลยการที่ต้องพายไปบ่อยๆเนี่ยเล่นแวนดีกว่านะ10 เกมเนี่ยมันจะแพ้ทุกเกมมันเป็นไปไม่ได้หรอกถูกไหม มันไปไม่ได้หรอกนี่การที่เราจะแพ้10 เกม มันจะแพ้ทั้งหมด10 เกมเลยมันเป็นไปไม่ได้โอ้เทียริงามของกูแล้วล่ะ ให้ฉันได้ชนะนายซะเถอะนะฉันแพ้มาหลายเกมแล้ว ให้ฉันได้ชนะสักทีเถอะให้ตายเถอะโรบิน โคตรมหาโหดเลยเหรอเอางั้นเลยนะโคตรมหาโหดเลยนะโอเค ขอชนะแล้วกันนะครับ skin น่ารักดีนะ skin น่ารักดีนะแต่เธอไม่ควรจะเอาตัวนี้มาสู้กับฉันเลยนะเพราะว่าตัวฉันมันโกงมากนะ เอาตัวที่มันสมน้ำสมเนื้อกว่านี้มาหน่อยได้ไหม ตีป้อมก่อนเลยละกัน ผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเขาไม่มองนี่มันจะคีปเลนกลางอะไรเงี้ยไม่มองไม่สนใจนี่ไงผมตีอย่างเดียว ผมตีอย่างเดียวทุกคนผมซัดอย่างเดียวซัดแต่ป้อมอย่างเดียวทุกอย่างมันอยู่แค่ป้อมเท่านั้น ผมตีอย่างเดียวตีไม่หยุดตีแบบไม่หยุดตีแบบกด spell ตีด้วยผมตีไม่หยุดตีไม่หยุดผมตีไม่หยุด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 นี่ตีไม่หยุดตีแบบ unlimited edition ตีแบบไม่หยุดตีแบบไม้หยุดทุกคนผมตีแบบไม้หยุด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 ตีแบบไม้หยุดตัวผมโคตรโกงโกงแบบไม้หยุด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 นะครับโอ้โหเราไม่ต้องอะไรมากทุกคนครับเป็น เทียรี่นะทุกคนเราต้องจบเกมเพื่อรักษา ผมไม่มีสติกเกอร์ดีๆเลยอะ <laughs> มีแต่สติกเกอร์กดส้นตีน <laughs> ประมาณนี้ทุกคนก็ ผมนะใครอยากชนะ1-1ก็บอลไฮไปทุกคนจบๆไป บอลไฮจบๆไปทุกคน โอเควันนี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครดูจบนะพิมพ์มาหน่อยนะครับว่า อะไรวะผมเคยพูดไปแล้วนะ <laughs> สำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบายเจอวาวไฮที่เป็น spell เดียวกันเต็มๆเลยฮะ spell เดียวกัน 100% นะทุกคนคิดว่าไงอะ ผมต้องออกชิ้นแรกเป็นของชิ้นนี้ครับผม Night Plate เรามาเคลียร์ก่อนเลยนะเราเคลียร์ก่อนเลยครับผม เคลียร์ก่อนเลยฮาฟู เอาแต่คนนะตอนนี้เอาแต่คนก่อนทุกคนตีคนก่อน ตายไปมาแลกกับฉันนะฉันออกของแท้งมาแลกกับฉันได้ยังไง มันเข้าใจยากนิดหน่อยนะแบบนี้ ผมจะหลอยป้อมเธอเลยหลอยแบบไม่หยุดหลอยแบบซอยไม่หยุด ซอยไม่หยุด ซอยไม่หยุด ซอยไม่หยุดซอยไม่หยุดโอ้โห 4,000 แล้วทุกคน เราซอยไม่หยุดจน 4,000 แล้วอะ ซอยไม่หยุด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 โอ้โหทุกคนผมแตกเลยอะผมไม่น่าซอยมาหยุดเลยอะโอ้โหผมแตกเลยทุกคน โดนเอาคืนแล้วผมกำลังจะโดนเอาคืนอย่างสาสม มาหยุดซอยมาหยุดหยุดซอยเดี๋ยวนี้นะ มันไม่ซอยต่อแล้วมันกลับไปแล้ว เกดีมากทุกคน ไม่ซอยต่อก็เรื่องของแม่มัน ส่วนผมจะซอยมาหยุด ซอยมาหยุดซอยมาหยุด ล็อกชิลโอเคผมออกเป็นเมลเพนเลยนะ ซอยไม่หยุดซอยมาหยุดซอยมาหยุดซอยไม่หยุดซอยไม่หยุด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 หรอเอ้ยซอยไม่หยุดซอยไม่หยุดซอยไม่หยุดเฮ้ย ซอยไม่หยุด ซอยไม่หยุดแล้วซอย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 ไม่หยุดซอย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 ซอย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 ไม่หยุดซอยไม่หยุด เรารีบตีคลิปที่เข้าบ้านไป let's go let's go man let's go ทำเวลาหน่อยทำเวลาเราต้องรีบไปทำกับข้าวต่อแล้ว ไม่มาเหรอนาย นาย ฮัลโหล เฮ้ยนายเฮ้ย โอ้โหยอมแล้วทุกคน ประมาณนี้สำหรับใครที่กดแล้วแวนเจอแวนนะครับออกของแทงสู้ได้นะครับชิ้นแรกก็เป็นพวก รองเท้าหรือว่าไนท์เพจกันได้นะสามารถให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจริงๆแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายครับผมเจอกันบ๊ายบาย